เห็น
อ่า
แต่ว่าโชคดีที่แบบมันไม่ได้แบบรุนแรงอะไร
เออเออ
ก็ ถามว่าผมเข้าใจไหมผมเข้าใจทุกฝ่ายแหละแต่ในฐานะสำหรับผมกับพี่ซีที่ ในชีวิตจริงเราคงยิ้มให้กันเสมออะ
ก็ทักทายหลังเวที
คือเรากอดกันเราจับมือเราแท็กเรา เอาตรงๆนะผมสองคนความสัมพันธ์ดีต่อกัน
เออเออ
เพราะหลังจากนั้นได้ข่าวว่าไปหลังเวทีก็ยังมีคุยกันมีทักทายกัน
แต่ว่าตอนนั้นสถานการณ์ตอนนั้นต่อหน้าเหวอไง ที่
มาจะผิดที่ผมแหละ
เออ
หมายถึงว่าด้วยความที่เรา reaction กับสิ่งที่มันเกิดขึ้นแบบ ตรงๆเสมอ
เออ
คือเราก็ตกใจไง
เออเข้าใจเข้าใจ
เราก็รู้สึกตกใจในสคริปต์เหมือนกัน
แต่ถามว่าเราจะโยนให้ใครเหรอเปล่าเราไม่ได้จะโยนให้ใครแล้วเราไม่สามารถควบคุมการรับรู้คนอื่นได้
อืม อืมอืมอืม
คนอื่นเขาอาจจะตีความยังไงก็ได้คือ ตัวผมเองผมก็เคยโดนตีความผิดๆถูกปะล่ะคือสุดท้ายแล้วมันคือสิ่งที่มันเป็นสิทธิ์ของเขา
เออเออเออ
แล้วแค่อยากจะบอกว่าผมได้แต่ให้กำลังใจอยู่ข้างหลังแหละว่าแบบ เรารู้ว่าความจริงมันเป็นยังไง ถ้าเชื่อลึกๆก็คือถ้าเรา respect แฟนคลับตัวเองมากพอ ถ้าเรารู้จักเขามากพอ
อืม
ผมว่าเขาจะไม่เป็นอย่างนั้น
ต่อแล้วตอนนั้นนะหลังจากที่ไปหลังเวทีอย่างเงี้ยเราได้คุยกันถึงเหตุการณ์ที่เราเจอกันเมื่อกี้ไหมอ่ะ
กับพี่ซี
จริงๆคำพูดที่จำได้มันมีแค่คำว่าแบบเฮ้ยมันไม่เป็นไรเลย
อ๋อ
ซึ่งมันจบเลยอ่ะ
ก็คือมันไม่เป็นไรจริงๆเลย
มันจบในคำเดียวว่า
เออเออ
มันไม่เป็นไรเลยแล้วพี่ซีก็พูดว่ามันไม่เป็นไรเลย
แล้วต่อ
เพราะมัน
อธิบายจริงๆคือ มันเกิดจากการรันคิวแล้วหมายถึงว่ารันมาตั้งแต่บนเวทีมาถึงหลังเวทีแล้ว มันไม่ตรงกับที่รัน แล้วมันเลยเกิดการสับสนแล้วมันเลยเกิดการสลับคิวเกิดขึ้นซึ่ง
อืม
มันไม่ใช่ผิดใครหรอก
อ๋อ
มันคือกระทบมาตั้ง
แค่สถานการณ์เฉพาะหน้า
ใช่มันคือการแก้ไขเฉพาะหน้าแล้ว จริงๆผมว่าในฐานะ คนที่เป็นพิธีกรอ่ะเขาก็ต้องพยายามหาทางออกที่ดีที่สุดแล้วแหละอะไรเงี้ย เฮ้ยมันปกติมากพี่เอาจริง
ปกติแต่ต้นแล้วใช่ไหม
ยิ่งถามอย่างเงี้ยเดี๋ยวคนก็จะยิ่งรู้สึกว่าเฮ้ยมีอะไรกันซึ่งในความเป็นจริงคือ
อ่า
ผมไม่ชอบทะเลาะกับคนผมพูดมาตลอดผมไม่ได้มานั่งทะเลาะกับใครหรอกมันเสียเวลาพี่
เออ เพราะเห็นว่าหลังเวทีก็คุยกันปกติเหมือนไม่ได้มีเหมือนว่า
เอาจริงข้างล่างเวทีก็คุยกันขนาดเรานั่งอยู่คนละฝั่งอะ
ไม่ได้มองตรงนั้นเป็นประเด็นด้วย อืม
ยังตะโกนข้ามคุยกันอยู่เลย
เออ
เอาจริงๆ
ไม่แล้ววันนั้นนะต่อคิดไหมว่ามันจะเกิดเรื่องนี้เกิดขึ้นเพราะว่ามันคนไปตั้งทวิตหลังจากจบงานเออ
มันเป็นเพียงแค่ไม่กี่วินาทีตอนถ่ายทอดสด
ไม่ได้คิดเลยครับ
อืม
แล้วก็งงจริงว่าแบบเอ้า
มีเรื่องนี้เกิดขึ้นด้วยเหรอวะอะไร
แค่นี้เอง
ใช่
อย่างเงี้ยอืม แล้วตัวน้องได้มาขอโทษหรืออะไรไหมครับแบบว่าตัวคนจัดงานหรืออะไรพิธีกรหรืออะไรอย่างเงี้ยได้
หรือว่า
ผมว่า
มาส่วนตัวไหม
มันถูกคุยกันตั้งแต่หลังเวทีครับ
อ๋อ
แล้วหมายถึงว่ามันจบไปแล้ว
ได้มีการพูดคุยกันแล้ว
สิ่งที่ตกใจคือมันจบไปแล้วแล้วมันแบบเอฟเฟกต์ทีหลัง
อืม อืม
มันก็เลยแบบอ้าว
อืม
เกิดอะไรขึ้น